สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องนะคะเนาะ ป๊าดพ่อใหญ่อ้วน ย่านตกเทรนด์บ่
มาได้แหละต้องตัวกระแสเขาน้อยหนึ่งกะ
ซื้อบักม่วงมาฝาก
เขากำลังดัง
เขาดังอีหยัง
นี่ไงมะม่วง ข้าวเหนียว
อ๋อตามกระแส
ข้าวเหนียวมะม่วงอะ
อ๋อข้าวเหนียวบักม่วงพ่อใหญ่อ้วน ข้าวเหนียวบักม่วงอ่ะถูกต้อง
แล้วก็
กำลัง
มะเต้า เดี๋ยวอัน มันหน่วยแบบพอดีแล้วเดี๋ยวจะพาแล้วเอาใส่ตู้เย็นไว้
พาด้วย
เขาว่ากินตอนมันเย็น
อ๋อบักขามป้อมขึ้นหน่วยใหญ่แท้
ๆก็ว่าเอาเม็ดมันไม่บงบอก
อ๋อบักขามป้อมไว้กินแก้ง่วงเพื่อนๆ
เอาเม็ดมันไม่ปลูกอ่ะ มันได้หน่อยว่า
แดงบ่
โอ้
โอ้แดงดีแท้
ย
เพื่อนๆมากินบักแตงโมนำพ่อใหญ่อ้วนเด้อจ้าเด้อ แดงจึ่งคืงเลย บ้านข่อยเอิ้นแดงจึ่งคืง
มันเป็นสมุนไพรอย่างดีเลยนะบอกครับ
แดงดีคักดีแน่
บ้านไอ้ห้องแดงปะลึง
แดงปะลึง โอ้สะออนบักขามป้อม
เงินได้หน่อยว่าเนาะ บัก
วิตามิ
เอาเม็ดมันปลูกให้จะขึ้นมาจาก
นซีเนาะ เอาไปกินเวลาไปทำงานเพื่อนๆแก้ง่วง
นี่กับสมุนไพรเนี่ย
อ๋อ หน่อยนึงก็เอา
ไอ้บักเต้าเนี่ยมันเป็นสมุนไพรนะ
มันก็เป็นหมดแหละผลไม้นะ โอ้ยเพื่อนๆมื้อนี้ได้ผลไม้มาอ้าง ได้ เนี่ย กำลังฮิตเลยเนี่ยบักม่วง ข้าวเหนียวบักม่วง เอานำเขาแหน่จักหน่อยพ่อใหญ่อ้วนว่า เดี๋ยว
จะได้แบบตกเทรนไงข้าวเหนียวมะม่วง
โอ้โห มีฮอดการบ่ตกเทรนอีก
มันดูกับข้าวด้วย
อ๋อได้โชว์กับเขาอีกบ่อ๋ออยากโชว์เดี๋ยว
โชว์กับข้าว
ตามไปเบิ่งกับเขา
แฟนๆไอ้พี่น้องเขาได้พอกับข้าวเนี่ย
ได้หยังน้อกินไปเบิ่งกันค่ะ
กิน กับข้าวบ้านๆ
ป๊าดอลังการเต็มโต๊ะอะยะ
ส้มตำ นี่ข้าวไก่
มีฮอด
นี่จิ้นย่าง
ไม้ละ10 บาทเนาะ มีทั้งจิ้นทั้งหมูอ้าย
แม่น มีทั้งหมูทั้งจิ้น นี่ปีก
นี่หมูนี่หมู
นี่น้ำพริกป่น ตำน้ำพริก น้ำพริกปลาทูปะเอ้ยปลาทูนึ่งอ่ะ
ป่นปลาทูตาแซ่บแท้
ปลาดุกย่าง
มีแจ่วพร้อม
พอดีว่าเลิกงานกลับมาเลยขี้เกียจทำกับข้าวไงเลยซื้อสำเร็จมากินเนี่ย
ง่ายๆเนาะ
นั่น
โอ้โหขาดบ่ได้
ตำปูปลาร้า
คนดูอ้ายมันคือจั่งเทออกแล้วปะเนี่ย
สุดยอดเลย ปลาเจ้านี่แกนัวมากเลย
หอมเนาะ
นั่น
กับข้าว
มาเด้อมากินข้าวกันไปข้าวงานด้วยกัน สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังครับมันบ่ได้ไปไหนเนาะ นี่บ่แตก
มีผักนิดหน่อย
บ่แตกถุงละ10 บาทได้จะนักอ่ะ
กับข้าว
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ออกไปข้างนอกเดี๋ยวผมจะ ทำคลิปทำอย่างมาให้พี่น้องได้ดูกันนะครับเนาะ เร็วๆนี้นะครับ จะได้ออกไปข้างนอกละ
ก็ใกล้โควิดสิหมดแล้วบ่ให้มันหมดแหน่
แม่น ก่อนอาหาร
อื้อหือ
เดี๋ยวจะได้ผมขอตัวกินข้าวกันเด้อครับ แต่อยู่ใกล้ๆก็มากินด้วยกันเด้อครับจะได้มีหมู่กินข้าวด้วยกัน สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังครับเนาะ ก็เติงหาบ่ค่อยมีคลิปเป็นอย่างลงครับก็เลย เอาคลิปนี้ลง ผมขอตัวกินข้าวกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ